สวัสดีครับมโนกน้องขอกอครับ มีเรื่องมาเล่าครับเพื่อน อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วย <laughs> นะครับ ก็มีอะไรดีๆก็เก็บมาเล่าให้เพื่อนฟังนะฮะ พอดีผมได้อ่านข่าวชิ้นหนึ่งนะเรื่องอินเดียกับปากีสถานนะ ที่รบกันยิงกันโหดุเดือดนะ ก็ชิงพื้นที่ เขาเรียกว่าหุบเขาแคชเมียร์นะแคชเมียร์ ก็อยากเล่าให้เพื่อนฟังมันเป็นประวัติศาสตร์น่าศึกษาครับ70 ปีก่อนนี่ฮะอังกฤษเนี่ยเขาถอนตัวออกจากอินเดีย นะครับ ถือว่าเป็นการสิ้นสุดของการเป็นเจ้าอาณานิคมนะฮะที่เขาปกครองอินเดีย มานานมากยาวนานอังกฤษเขายึดครองไงปกครองอินเดียมานานมาก โดยพอเขาถอนตัว70 ปีก่อนนู่นนะถอนตัวออกมาปุ๊บเขาก็แบ่งดินแดนนี้นะออกเป็น2ประเทศนะให้ปกครองกัน โดย มีเป็นประเทศอินเดียและปากีสถานนะฮะ สาเหตุการแบ่งประเทศเนี่ย เป็นโศกนาฏกรรมนะฮะโศกนาฏกรรมที่เลวร้ายที่สุดในศตวรรษที่20นะฮะไปอ่านประวัติดูฆ่ากันชิบหายไปว่านะฮะแยกประเทศเนี่ยนะแต่ก่อนเขาเป็นประเทศเดียวกันนะเป็นอินเดียเขาเรียกอินเดียนะ เป็นอินเดียนะ ก่อนอังกฤษเนี่ยจะถอนตัวจากอินเดียเนี่ยที่ว่าเป็นดินแดนแห่งอัญมณีล้ำค่านะ ในบรรดาชาติอาณานิคมของอังกฤษเนี่ย อินเดียนี่เป็นพื้นที่ที่ล้ำค่ามากอ่ะมีทรัพยากรธรรมชาติเยอะแยะนะฮะ ซึ่งตอนนั้นน่ะอินเดียมีประชากรอยู่ประมาณ400 ล้านคนนะฮะ400 ล้านคนนะสมัย70 ปีก่อนนะ70 ปีก่อน ส่วนใหญ่ก็จะนับถือศาสนาอินดูฮะ โดยมีประชากรนับถือ ศาสนาอิสลามนี่1 ใน 4 1 ใน 4นะ อังกฤษจึงตัดสินใจแบ่งดินแดนเลยเพราะว่ามันมีอยู่2ศาสนานะแบ่งแดนโดยใช้ศาสนาเนี่ยเป็นเครื่องตัดสินนะฮะเรื่องการแบ่งประเทศนะฮะ แต่ว่านายชวาหะ อาลาเนรูเนี่ย ต่อมาเป็นนายกรัฐมนตรีคนแรกของอินเดียเนี่ย นายเนรูเขาเรียกสั้นๆนายเนรูเนี่ย นายกรัฐมนตรีคนแรกอินเดียเนี่ยไม่เห็นด้วยในการแบ่งประเทศบอกว่าเฮ้ยจะแบ่งทำไมล่ะ นับถือศาสนาอะไรก็นับถือไปดิทำไมต้องแบ่งก็เป็นอินเดียเดียวใช่ไหมเขาก็มาคัดค้าน แต่ก็ไม่สำเร็จเพราะว่าก็มีนายมูฮัมหมัดอาลีเนี่ย ที่เป็นผู้นำของศาสนา มุสลิมเนี่ย นายมูฮัมหมัดเนี่ยก็มาคัดค้านต่อมาเขาได้เป็นข้าหลวงใหญ่คนแรกของปากีสถานนะเขาเรียกว่าข้าหลวงใหญ่นะ ก็คล้ายๆประธานาธิบดีนะปากีสถานนะเขาก็บอกว่าเอ้ยมันต้องแยกเว้ยเพราะว่าชาวมุสลิมเนี่ย มันต้องมีชาติของตัวเองต้องแยกออกมา อังกฤษก็เลยตกลง แบ่งเป็น2ประเทศนะฮะ เป็นอินเดียแล้วก็ ปากีสถานแล้วก็อังกฤษเขาก็บอกว่าการแบ่งประเทศ และเอกราช มันต้องมาพร้อมกัน มันเป็นต้นทุนของอีกอย่างคืออีกอย่างหนึ่งเป็นต้นทุนของอีกอย่างหนึ่ง คือกูแบ่งประเทศปุ๊บมึงก็ได้เอกราชไง มันก็วินวินอ่ะมันต้องมาพร้อมกันเพราะฉะนั้นอังกฤษก็เลยจัดการเลย จึ๊บแบ่งประเทศเป็น2ประเทศนะฮะ ต่อมาลอร์ดเมาท์ แบทเทน นะในลอร์ดเมาท์แบทเทนเนี่ยได้รับมอบหมายจากราชวงศ์อังกฤษนะ ต้องจัดการเรื่องนี้นะให้ลุล่วงโดยเร็ว ดังนั้นมันจึงเกิดเส้นแบ่งแยก ประเทศขึ้นนะฮะ ใช้เวลาแค่5สัปดาห์ครับ5สัปดาห์แบ่งประเทศเลยแล้วมีเส้นแบ่งแยกนะฮะโดยทั้งสองฝ่ายก็ได้รับเอกราชนะฮะคือเมื่อวันที่14และวันที่15สิงหาคม 1947 สรุปแล้วอังกฤษแบ่งให้เลยปุ๊บเป็น2ประเทศนะฮะ แล้วก็อินเดียและปากีสถานเนี่ย ต่างฉลอง เอกราชกันยกใหญ่นะฮะตั้งแต่2วันนั้นหลังจากแบ่งประเทศนะ แล้วก็พอมีการประกาศ เส้นแบ่งพรมแดนเนี่ยตอนแรกเขาก็ดีใจไงเอ้ยกูได้เอกราชไปดีใจเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสองประเทศนะ แล้วพอมาดู เส้นแบ่งประเทศปุ๊บโอ้โหไม่พอใจแล้วครับสองฝ่ายไม่พอใจเลยไม่พอใจมากครับเพราะว่ามันจะเป็นเหมือน เกาหลีเหนือเกาหลีใต้มันจะมีเส้นเขาเรียกว่า เป็นจุดที่ว่าจุดยุทธศาสตร์ นะฮะ คราวนี้ว่าเอาไปเอามาเนี่ยพอต่อมาปี 1971 เนี่ย 1971 เนี่ย ปากีสถานตะวันออกเนี่ย ก็ต้องแยกตัวอีก แยกตัวออกมาอีก มาเป็นประเทศบังกลาเทศอีกจากปากีก็มาเป็น มาเฉือนอีกเป็นบังกลาเทศอีกประเทศหนึ่งอีกเห็นไหมมันวุ่นวายขนาดไหนเพราะอะไรเพราะอังกฤษนี่แหละนะครับ ในช่วงนั้นเนี่ย ก่อนอินเดียและปากีสถานเนี่ย จะได้รับเอกราชเนี่ยนะ ก็เกิดกันฆ่ากันครับฆ่ากันระหว่างชาวอินดูกับชาวมุสลิมเนี่ยเกิดการอพยพลี้ภัยจากประเทศหนึ่งไปสู่ประเทศหนึ่งหมายว่าแต่ก่อนเป็นอินเดียใหญ่ใช่ไหมแล้วก็มุสลิมกับอินดูมันจะอยู่ปนกันไงคราวนี้พอแยกประเทศปุ๊บอินเดียกับปากีอ้าวต้องโยกย้ายเลยเฮ้ยมุสลิมมึงก็ต้องไปอยู่ปากีใช่ไหมอินดูมึงก็ต้องมาอยู่ อินเดียก็ต้องเนี่ยอพยพกัน มีผู้ลี้ภัยครับเพื่อน12 ล้านกว่าคนนะวุ่นวายกันเรื่องศาสนาเนี่ยคือถ้ามึงอยู่อินดูมึงจะมาอยู่ ปากีไม่ได้ไงเพราะมุสลิมเยอะเดี๋ยวแม่งก็โดนฆ่าทิ้งใช่ไหมมันก็ต้องเนี่ยอพยพวุ่นวายกันชิบหายไปว่าเพราะใครเพราะอังกฤษนะฮะ จริงๆสมัยก่อนมันไม่ New Freedom ไงมันไม่ประชาธิปไตยไง มันต่างฝ่ายต่างใช้ศาสนาเป็นข้ออ้างในการฆ่ากัน เพื่อนรู้ป่ะ มีคนตายประมาณ500,000ถึง1 ล้านคน ถึง1 ล้านคนครับฆ่ากันน่ะ มุสลิมฆ่าอินดูอินดูฆ่ามุสลิมเนี่ย แล้วก็แยกกัน มึงมุสลิมมึงไปอยู่ ปากีมึงอินดูมึงมาอยู่อินเดียประมาณนี้นะก็เลยแยกกัน มัน ถึงปัจจุบันเนี่ยความสัมพันธ์ระหว่างประเทศสองประเทศนี้นะอินเดียปากี ก็ยัง ไม่สงบ ยังตั้งนิวเคลียร์หากันอยู่เลยเนี่ยทุกวันเนี่ยนะเพราะอะไรอ่ะเพราะว่าต่างฝ่ายต่างอ้างกรรมสิทธิ์ในแคว้นแคชเมียร์ที่ผมเล่านะเส้นแบ่งระหว่างประเทศเนี่ยเขาเรียกว่าแคว้นแคชเมียร์ มันเป็น จุดสุญญากาศเนี่ย เขาเรียกว่าหุบเขาแคชเมียร์ต่างฝ่ายนะอินเดียกับปากีสต่างฝ่ายต่างอ้างสิทธิ์เฮ้ยเป็นของกูเว้ยอินเดียบอกเป็นกูปากีบอกเป็นของกูมันก็เลยเนี่ยรบกันยิงกันประจำไป search ข่าวดูฮะแคว้นแคชเมียร์นะไอคนที่อยู่แคชเมียร์ลำบากแม่งไอฝ่ายนู้นก็ยิงฝ่ายนี้ก็ยิงอ้างเป็นกรรมสิทธิ์นะมันก็เลยวุ่นวายกันเพื่อสู้รบกันแย่งหุบเขาแคชเมียร์เนี่ย มาจนถึงทุกวันนี้ฮะ มันก็เลยไม่ลงตัวกันระหว่างประเทศระหว่างปากีกับอินเดียนะก็เลยเก็บมาเล่าเพื่อน ก็บอกแล้วมีอะไรดีๆผมเก็บมาเล่านะครับเก็บมาฝากครับก็ ชอบก็ช่วยไลค์ช่วยแชร์หน่อยแล้วกันมันเป็นอะไรที่น่าศึกษาครับประวัติศาสตร์นะ คือเราต้อง มองนะมองประเทศอื่นนะ เหมือนเกาหลีเหนือเกาหลีใต้เนี่ย แต่ก่อนเป็นประเทศเดียวกัน ทำไมถึงแยกใช่ไหมฮะ มันมีอะไรน่าศึกษาครับออกบ้านใส่แมสครับเข้าบ้านอาบน้ำสระผมสวัสดีครับมโนกนขกครับ มีอะไรดีผมเก็บมาฝากนะครับอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์สวัสดีครับ